สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube แล้วก็ท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามาชมคลิปของ MAYU799 ทำนายทายทักนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับปัญหาล้วนๆนะคะ ปัญหาของชาวราศีธนูนะ คราวนี้เราจะมาดู ชาวธนูสำหรับ MAYU799 คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม ราศีนี้จะเป็นธาตุไฟ ลัคนาราศีดูได้นะคะ ดูได้หมด แล้วก็คนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอน แต่ถ้าเกิดอยู่ในช่วงเดือนธันวาคม คุณก็ยึดธนูได้เลยนะ มีการทำนายโดยภาพรวมนะ บอกได้เลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปปัญหานะคะ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจมีแต่ปัญหานะ มันจะมีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงิน นะ แล้วก็เรื่องความรักที่มีปัญหาความขัดแย้งกันน่ะ มันสถานการณ์อดีตปัจจุบันอนาคตมันจะเป็นอย่างไร พลังของฝ่ายตรงกันข้ามจะเป็นอย่างไร แนวโน้มปัญหาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูกันในคลิปนี้นะคะ ในหมวดหัวข้อที่ 4 นะคะสำหรับท่านสมาชิกใหม่ไปชมได้นะคลิปดวง คนทั้ง 7 วัน 12 นักษัตร แล้วก็ความรัก ความรักจะอยู่ในหมวดหัวข้อที่ 2 ที่ 3 นะคะ ไปดูได้นะคะ คลิปนี้จะมาดูกันซิชาวธนูเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย ช่วงนี้ชาวธนูบอกได้เลยเนี่ยเป็นคน คือดูๆแล้วเหมือนกับว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เหตุผลแบบเหมือนกับว่า ไม่ค่อยยอม ทั้งๆที่เป็นคนมีเหตุมีผลนะชาวธนูนะ เด็ดขาด นะคำไหนคำนั้น ทิฐิ นะคะ ช่วงนี้นะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงด้วย นะ รวดเร็วทันใจอะไรไม่ได้ดังใจเขาก็เหมือนกับ ตามอารมณ์ของเขาเขาเป็นธาตุไฟอ่ะชาวธนู แต่ก็มีเหตุมีผลนะ ถึงแม้จะเป็นคนแบบนี้แต่จิตใจดีนะใจบุญด้วยนะบอกได้เลยชาวธนูแต่ช่วงนี้ไร้เหตุผล <laughs> นะบางครั้งก็มองสถานการณ์นะคะชาวธนูนะคุณดูซิสถานการณ์ของคุณเป็นยังไงรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะคะอย่าเพิ่งดันทุลัง บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันดีหน่อยฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยเขาเป็นอะไรที่ดีมากพลังของเขาเหนือกว่านะ พลังของชาวธนูเนี่ยมันเหมือนกับว่าสู้พลังใจดีของเขาไม่ได้การให้โอกาส นะ ยอมรับ อารมณ์มารวย เป็นอย่างนั้น ปัญหาของคุณบางทีเขาก็มองผ่าน บางทีอาจจะใจเย็นด้วยส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาแยกงานเงิน แล้วก็ความรักให้นะคะเป็นอย่างไร สำหรับคนที่มีปัญหา แต่มันดีนะชาวธนูเนี่ย คุณเป็นคนถ้าใครแรงถ้าคุณเจอฝ่ายตรงกันข้ามแรงนี่แน่นอน เอาไม่อยู่ในสถานการณ์ขัดแย้งแต่คุณเจอฝ่ายตรงกันข้ามที่เขามีเหตุมีผล ใจดีให้โอกาส ที่มันขัดแย้งกันเนี่ยสถานการณ์ขัดแย้งก็เพราะ ปัญหาในลักษณะของ คือใจเย็นด้วย ฝ่ายตรงกันข้ามอาจจะใจเย็นมีเหตุมีผลรอก่อนอะไรประมาณเนี้ย นะคะทำให้ชาวธนูก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ยิ่งเป็นคนที่หุนหันพลันแล่นช่วงนี้นะ เหตุผลบางทีก็อย่างที่บอกอ่ะ อย่างเรามาดูเรื่องงานกันเลยดีกว่าชาวธนูที่มีปัญหาเรื่องงานตอนนี้คิดมากปวดหัว แก้ไขปัญหาเรื่องงานเนี่ยรับงานกี่ชิ้นกี่ชิ้นก็ไม่สำเร็จ นะก็ผิดหวังพังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร บางทีหางาน 2-3 บริษัท นะมากกว่า2บริษัทขึ้นไปก็ยังเหมือนกับเงียบ นะคะหรือ การสร้างผลงานในลักษณะของระบบบริษัทหรือ ผลงานที่คุณทำเนี่ย มันไม่ประสบความสำเร็จ คุณไม่พอใจกับผลงานของคุณ หรือสัญญาการรับเหมาหรืออะไรเนี่ย งานรู้สึกมันไม่ค่อย work เท่าที่ควร แต่ฝ่ายตรงกันข้ามเขายินดีให้โอกาสนะ เขาให้โอกาสคุณเริ่มใหม่อะไรแต่คุณเนี่ยมันเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกไงอ่ะ ความสำเร็จของตัวเองจะต้องดีอ่ะ ประมาณนั้น บางทีอะไรมันไม่ทันอกทันใจเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบ นะคะชาวธนูจะเป็นอย่างนั้นแต่ผลงานของตัวเองไม่ชอบหรือบางทีเครียดเรื่องที่จะต้องออกจากงานหรืออะไรประมาณแต่เขาให้โอกาส แต่หางานใหม่ก็มีโอกาสแต่มันอาจจะช้าหน่อยแต่มันไม่ได้ดั่งใจคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ในเรื่องของหน้าที่การงานนะ คุณต้องหยุดพักผ่อนก่อนแล้วก็ออกไปนั่งคิดทบทวน นะอย่าเพิ่งด่วนใจร้อนหรืออย่าเพิ่งด่วนสรุปลาออก นะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะฝ่ายตรงข้ามหรืออาจจะเป็นเจ้านายหรือลูกน้องก็ได้อะไรประมาณเนี้ย นะคะ เป็นพลังที่ดีอยู่มีเหตุมีผลให้โอกาสอะไรประมาณแต่คุณนะไม่ค่อยจะพอใจกับสิ่งที่คุณทำ มันผิดหวังมันไม่ได้ดังใจเรื่องงานนะ นะหรือไม่เป็นไปตามเป้าหมายอะไรประมาณนี้ตั้งเป้าไว้ประมาณนี้ประมาณนี้เปอร์เซ็นต์ที่ได้รับมันต่ำกว่า 50% เนี้ย คุณก็เหมือนกับเครียดอยู่ เพราะฉะนั้นหยุดพักหรือนิ่งเงียบไปก่อนไปคิดทบทวนแล้วก็เริ่มใหม่นะคะมีโอกาสดีนะตอนนี้คุณก็อดทนสูงมากกับสิ่งที่คุณทำอยู่ในหน้าที่การงาน นะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นคุณทิฐิสูงมากไม่ค่อยยอมอะไรง่ายๆแต่ช่วงนี้คุณรู้สึกถอยๆอยู่บ้าง นะคะ แต่โอกาสต่อไปในอนาคตมีโอกาสดีขึ้นนะคะเรื่องงานเพราะนั้น หยุดพักก่อนสักระยะหนึ่งนะ หรือบางท่านเกี่ยวกับสุขภาพทำงานไม่ไหวอะไรประมาณนี้นะแล้วยังฝืนทำมันก็ไม่สำเร็จนะ เพราะนั้นหยุดพักแล้วคุณจะดีขึ้นในอนาคตนะเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นธุรกิจกิจการการงานก็ตามนะคะ คุณอาจจะหยุดไปด้วยปัญหาสุขภาพหรือด้วยปัญหาอะไรก็ตาม นะคะ แต่ฝ่ายตรงข้ามยินดีให้โอกาสเสมอนะคะเป็นอย่างนั้นนะเรื่องหน้าที่การงาน ใจเย็นๆสำหรับคนที่หางานใหม่มันไม่ได้งานได้ดั่งใจอ่ะ มันผิดหวังอาจจะเป็นข้อต่อรอง ยังไม่พอใจทำให้คุณแบบ ไม่พอใจเรื่อง อัตราค่าจ้างก็ได้ส่วนหนึ่งนะคะ หรือผลงานไม่เป็นที่พอใจประมาณนี้นะส่วนเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยบางทีนะใจร้อน นะโดยเฉพาะคนที่ติดต่องานระหว่างประเทศนี่การติดต่อการค้าการเงินหรือรอคอยเงินมาจากทางไกล นะคะต้องใจเย็นๆนะเขายังรักษาเราไว้เขายังจะให้อยู่ นะคุณต้องทนก่อนระยะนี้ถึงแม้มันจะช้า เพราะว่าฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยหรือสถาบันการเงินต่างๆเขายังยินดีอยู่นะ ยังยินดีจะให้แม้กระทั่งคนที่อยู่ไกลๆกันถึงต่างประเทศเนี่ยเงินที่ได้จากมาด้วยจากอะไรก็ตามด้วยจากผลงานหรือจากงาน หรือจากอะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับเงินเงินทองทองระหว่างประเทศเนี่ยคุณอดทนนะเดี๋ยวคุณก็มีโอกาสได้อยู่นะคะวันใจเย็นๆคุณอย่าเพิ่งด่วนใจร้อน คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่ นะ ขนาดคุณลดทิฐิลงนะเนี่ยความใจร้อนของคุณเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทอง ไม่ว่าคุณจะติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินก็มีโอกาสได้ถึงจะช้าหน่อยแต่ก็ได้นะคะในอนาคตมีโอกาสได้แน่นอน นะ หรือใครเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้กันก็ตามนะ ถ้าคุณเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้คุณก็ใจดีอยู่ยังให้โอกาส หรือคุณเป็นเจ้าหนี้ แต่คุณต้องให้โอกาสเขาเขาจะแบบเฉยคุณทวงไงเขาก็ยังเฉยอยู่ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆคุณก็มีโอกาสจะได้อยู่นะคะ นะ แต่คุณต้องลด อารมณ์ที่มันร้อนอย่างที่บอกนะเพราะคุณเป็นธาตุไฟอยู่แล้ว นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักแน่นอนรักซ้อนซ่อนรักปกปิด หรือความเจ้าชู้มีเสน่ห์ เราจะไม่เจาะรายละเอียดนะทำให้แล้วนะอันนี้เราจะพูดปัญหาล้วนๆใครไม่มีปัญหาผ่านไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอย่ามาดูเพื่อมันจะเครียดถ้าคุณไม่ใช่ปัญหาของคุณแต่ถ้ามันเป็นปัญหาของคุณคุณก็มีโอกาสอย่างที่บอกมีเหตุผลแนะนำหรือเป็นกำลังใจถ้ามันออกมาดี รู้เขารู้เราตั้งรับกับมันนะคะ ส่วนความรักเนี่ยแหละ คุณไม่ยอมเหมือนกันนะ โดยเฉพาะคนที่ มีปัญหารักสามเศร้าเนี่ยนะ อาจจะเจ้าชู้คนรักเนี่ยคนรักก็คือฝ่ายตรงกันข้ามละพลังของเขาดีมากรักครอบครัวถึงแม้จะเจ้าชู้ก็ยังไม่ ถึงจะมีปัญหาความรักซ้อนเข้ามาเขาก็ยังรักครอบครัวอยู่นะคะ ตอนนี้อยู่กันแบบอดทนอดทนสูงนะ ในเรื่องความรักเนี่ย คนรักก็เหมือนกับเจ้าชู้เหลือเกินนะบางท่านคบไม่ นะตอนนี้อดทนสูงแต่ก็มีโอกาส เริ่มต้นกันใหม่นะมีโอกาสปรับความเข้าใจ เริ่มต้นที่ดีต่อกันนะคะ นะ เริ่มต้นที่ดีต่อกันอยู่นะคะเพราะนั้นต้องมีเหตุมีผลควบคุมอารมณ์ที่มันร้อน อย่าฉุนเฉียวต้องมีเหตุผลนะปกติชาวธนูนี่มีเหตุมีผลนะหลังๆนี้ นะไม่ค่อยมีเหตุมีผลเท่าไหร่แต่ก็ต้องยอมรับนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสดีในอนาคตถึงแม้จะเบื่อๆหน่อยอยากหันหลังให้กันเลยบางด้านหันหลังให้กันคุณก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้น ชีวิตใหม่กับใครสักคนอยู่นะ ไปดูรายละเอียดความรักนะคะก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับ ปัญหาความขัดแย้งของชาวราศีธนูนะอย่างไรก็ตามมันเป็นการทำนายปัญหาโดยภาพรวมนะคะ อย่าเคร่งเครียดดูเป็นแนวนะ สิ่งที่ทำได้ก็คือ นะ งานก็ต้องพักผ่อนซะบ้างนะอย่าเคร่งเครียดอย่าจริงจังเกินไปเขาให้โอกาสอยู่ นะส่วนการเงินที่รอคอยก็มีโอกาสสำเร็จ นะความรักก็มีโอกาสเริ่มต้นที่ดีต่อกันปัญหารักสามเศร้ารักซ้อนเนี่ยมีโอกาสพูดคุยกันได้นะคะ ถึงแม้จะเบื่อเบื่อหน่อยถึงแม้ไม่อยากจะคุยเลยแหละ ต้องควบคุมอารมณ์ที่ร้อนแรงของคุณนะมีเหตุมีผลลดทิฐิลง ไม่ใช่คำไหนคำนั้นเนี่ยนะต้องดูสถานการณ์ด้วยนะคะความเป็นไปได้นะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนู นะขอให้ทุกท่านแก้ไขปัญหาได้สำเร็จ นะคะ ขอให้มีความสุขสวัสดีค่ะ